ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมานำเสนอตัว IoT Sensor นะครับ วัดอุณหภูมิและความชื้นอากาศนะครับ แล้วก็วัดค่าแสงนะครับ เป็นค่า Lux นะครับผม นี่นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับ แล้วเปิดสวิตช์ไฟสีฟ้าจะติดนะครับ ถ้าเชื่อม Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ไฟสีฟ้าก็จะดับนะครับ ตัวนี้จะทำให้เรา config ค่าอะไรได้ง่ายนะครับ ไฟดับไปแล้วนะครับ ส่วนการ config Wi-Fi ก็เหมือนที่นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น IoT Sensor นะครับ config Wi-Fi เหมือนกันนะครับ จากนั้นเปิดโหมดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ที่ข้างกล่องนะครับ ตัวนี้ หนึ่งศูนย์ อี สี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ อี สี่ อันนี้ พอดี อาร์ ดีไว้ผมมันจะเยอะสักหน่อย ก็เลย เอาหนึ่งศูนย์สี่สี่นะครับ ผมดูผิด นี่นะครับ ก็จะแสดงให้เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับ สามค่านะครับ ก็จะเป็นค่า Lux ค่า temp ค่าความชื้นนะครับของอากาศนะครับ ก็เหมาะสำหรับทำ smart farm นะครับ ในโรงเรือนแบบปิด หรืออในห้องต่างๆที่เราต้องการควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็ควบคุมแสงนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้ง trigger ได้ว่า ค่า Lux เท่ากับเท่าไหร่ temp เท่าไหร่ หรือว่าความชื้นเท่าไหร่นะครับ ให้แจ้งเตือนทางไลน์ทางอีเมล หรือว่าจะไป trigger ต่อไปยังบอร์ด IoT Controller ก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ